ข่าวไทย พี บี เอส ความจริงโดยตัวจริง
ภาคธุรกิจในจังหวัดเชียงรายเปิดเส้นทางเดินเรือในแม่น้ำโขงเพื่อรองรับฤดูกาลท่องเที่ยวและการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนร่วมโดยสารเรือกาสลองคำสองเพื่อชมทัศนียภาพริมฝั่งแม่น้ำโขงชายแดนไทยเมียนมาและลาวเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดเส้นทางเดินเรือในแม่น้ำโขงเที่ยวปฐมฤกษ์ของภาคธุรกิจท่องเที่ยวบริเวณท่าเรือแม่น้ำโขงเชียงแสนแห่งที่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเพื่อรองรับฤดูกาลท่องเที่ยวและการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นายสุวัสดิ์ สิทธิหล่อปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเทศไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยว สองล้านสองแสนล้านบาท แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหลือเพียง หนึ่งล้านแปดแสนล้านบาท ในปีหน้าจึงต้องเร่งเพิ่มศักยภาพของภาคเอกชน ควบคู่กับการสนับสนุนจากภาครัฐ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว โดยเฉพาะบริการเรือนำเที่ยวในแม่น้ำโขง เชื่อว่าจะรองรับทั้งนักท่องเที่ยวไทย ยุโรป อเมริกา รวมถึงประเทศจีนที่ตั้งเป้าให้คนจีนออกไปท่องเที่ยวทั่วโลก ห้าร้อย ล้านคนครับ